รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อเร็วๆนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการเจ้าบ้านที่ดี New Chapters ครั้งที่ สอง เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ประกอบการต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังเปิดประเทศเต็มรูปแบบโดยโครงการเจ้าบ้านที่ดี New Chapters ครั้งที่ หนึ่ง ผลตอบรับดีเยี่ยมโดยครั้งที่ สอง เป็นการอบรมแบบออนไลน์สะดวกแก่ผู้เข้าร่วมโครงการผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรจะได้รับตราสัญลักษณ์เจ้าบ้านที่ดีโดยจัดพิธีมอบให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการจากหลายสาขาและผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์กับแพลตฟอร์มพันธมิตรอาทิ Traveloka วงใน พี ที ที Blue Card เป็นต้นซึ่งจะร่วมมอบส่วนลดสิทธิพิเศษแก่ลูกค้าอีกด้วย
เจ้าบ้านที่ดีก็คือ ผู้ประกอบการทั้งหมดนะฮะทั้งภาคอุตสาหกรรมนะครับอบรมเนี่ยในลักษณะของ e-learning จบหลักสูตรแล้วเราจะมอบใบประกาศนียบัตรให้นะครับทำการตลาดให้กับท่านด้วยร่วมกับพันธมิตรต่างๆเรียนเชิญนะครับการอบรมในครั้งนี้สามารถสมัครได้แล้วก็เรียนจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ